สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอ่างทอง เสนอ สารคดีชุด เปิดประตูสู่อาเซียน
ตอนที่ ยี่สิบ เงื่อนไขและข้อจำกัดของสังคมไทยในประชาคมอาเซียน ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ เมื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้ว มีการคาดการณ์ว่าจะส่งผลให้เกิดการขยายตัวทางเศรษฐกิจ โดยเฉพาะการขยายตัวของภาคการค้าและบริการ การลงทุน และการขยายตัวของการเคลื่อนย้ายแรงงานระหว่างประเทศ ภายในภูมิภาคอาเซียนมากขึ้นนอกจากนี้การเข้าสู่ประชาคมอาเซียนจะช่วยเร่งการพัฒนาคนและสังคมไทยในทุกมิติ แม้ในปัจจุบันสังคมไทยจะได้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นปรัชญาในการดำรงชีวิตทั้งระดับบุคคล ครอบครัว ชุมชน องค์กรเอกชนและการบริหารพัฒนาประเทศ ทำให้ภาพรวมสังคมและเศรษฐกิจไทยมีภูมิคุ้มกันต่อการเปลี่ยนแปลง ทั้งจากปัจจัยภายในและภายนอกประเทศมากขึ้นการให้ความสำคัญกับการพัฒนาคนตลอดช่วงชีวิต คนไทยมีสุขภาพอนามัยดีขึ้น และมีอายุยืนยาวขึ้น นำไปสู่สังคมคนสูงอายุ มีการศึกษาดีขึ้นในเชิงปริมาณ และการกระจายโอกาสให้คนมีการศึกษาได้พัฒนาก้าวหน้าไปมากในทุกระดับการศึกษาครับ แต่ในความเป็นจริงนั้น ประเทศไทยยังมีข้อจำกัดบางประการ ที่แสดงให้เห็นถึงความไม่พร้อมในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนดังนี้ครับการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุของไทยอย่างสมบูรณ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อการพัฒนาทุนมนุษย์นำไปสู่การขาดแคลนกำลังแรงงานในอนาคต การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของคนไทยยังมีผลไม่น่าพอใจเมื่อเปรียบเทียบกับนานาชาติ โดยพิจารณาจากดัชนีการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์พบว่าผลการศึกษานานาชาติยังไม่เป็นที่น่าพอใจ เพราะอยู่ในอันดับที่ ห้าสิบ จาก หกสิบห้า ประเทศ และจัดอยู่ในกลุ่มต่ำคุณภาพผู้เรียนขั้นพื้นฐานของไทยยังต้องเร่งแก้ไข สะท้อนจากคะแนนผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนขั้นพื้นฐาน หรือ โอ เน็ต ในทุกระดับชั้น และทุกวิชาหลักในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีค่าเฉลี่ยต่ำกว่าร้อยละห้าสิบ ยกเว้นวิชาภาษาไทย ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม แรงงานของไทยอยู่ในระดับต่ำ เป็นข้อจำกัดทั้งการแข่งขันเข้าทำงานของแรงงาน และส่งผลกระทบต่อความสามารถในการแข่งขันของธุรกิจ รวมทั้งของประเทศโดยรวมนอกจากนี้ยังมีปัญหาความไม่สอดคล้องในเรื่องทักษะของแรงงานกับความต้องการของตลาด ประเทศไทยมีความเสียเปรียบในด้านภาษาอังกฤษ และถูกจัดอยู่ในกลุ่มประเทศที่มีทักษะภาษาอังกฤษระดับต่ำมาก พี่น้องประชาชนชาวอ่างทองที่เคารพครับ ทั้งด้านการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ด้านคุณภาพการศึกษา แรงงานและด้านภาษาอังกฤษ ล้วนเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเราโดยตรงเพื่อไม่ให้ตกอยู่ในฐานะภาระของประเทศ เราทุกคนจึงควรเตรียมตนเองให้พร้อม ด้วยการรักษาสุขภาพ เพื่อความเป็นผู้สูงอายุที่มีคุณภาพ มีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศให้ทัดเทียมกับเพื่อนสมาชิก นอกจากนี้ยังสามารถช่วยเยียวยาสังคม ด้วยการดูแลลูกหลานและเยาวชนไทยในวิถีของเราให้เติบโตขึ้น เป็นพลเมืองอาเซียนที่มีคุณภาพ มีสำนึกเพื่อส่วนรวม และมีทักษะชีวิตตามความต้องการของสังคม ด้วยความร่วมแรงร่วมใจในการพัฒนาทุกส่วนของประเทศ จะส่งผลให้ข้อจำกัดของประเทศไทยลดน้อยลงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งคงไว้แต่ความพร้อมในการเป็นพลเมืองอาเซียนได้อย่างสง่างาม อย่างมีเอกลักษณ์ของพลเมืองไทยในประชาคมอาเซียนครับ ตอนต่อไปโปรดติดตามตอนที่ ยี่สิบเอ็ด แนวทางการสร้างสังคมไทยเพื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียน
มาร่วมกันรับรู้ เข้าใจ การเข้าสู่ประชาคมอาเซียน กับสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอ่างทองได้ใหม่ในครั้งต่อไป